อะไรครับ เพราะว่าท่านอย่าลืมนะครับว่า วันนี้ ท่านมาปลดป้ายผมเนี่ยผมถามว่าแล้วลองลอยก็ไปตั้งนานไม่เห็นปลดทีอ่ะ นะแล้วมาปลดป้ายผมเนี่ยนะผมเสียหายผมเสื่อมเสียถูกไหมครับและอย่าลืมนะครับว่าวันนี้ ผมยังไม่มีกระบวนการการโปรดเกล้าให้พ้นวันนี้สถานะผมยืนนี่ผมคือรองผบ.ตร. ถูกไหมครับ ผมคือรองผบ.ตร.เพราะกระบวนการจะให้ผมพ้นก็ต้องโปรดเกล้า แล้วคุณมาปลดป้ายได้ยังไงคุณมาถอดเว็บไซต์ได้ยังไง วันนี้ ผู้จัดการทางกฎหมายผู้จัดการทางกฎหมายผู้การกองวินัยผู้จัดการเทคโนโลยีผู้การ ผู้การสารนิเทศ เลขาตร.นะครับ นะถ้ารวมกันทั้งหมดแหละ ผมก็จะฟ้องไปเป็นแพ็คคู่ นะครับแต่ท่านก็ไปให้การที่ศาลแล้วว่าใครสั่ง สุดท้ายผมบอกว่ามันเอาตัวรอดหมดนั่นแหละสุดท้ายคนสั่งมันจะตายอยู่คนเดียว เพราะมันอยากเป็นมากไง เงี้ยงจะหือรืออยากเป็นมากไอ้ผบ.ถูกไหมก็ผมบอกว่าโอ้โหอยากเป็นจังเลยรีบไปหมดอ่ะ นี่ลองลอยไปเป็นชาติเลยไม่เอาป้ายไปออกเลย หือรือมาก